ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ลูกศิษย์ของย่าทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันมิ่งมงคล เป็นวันออกพรรษา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านเสด็จ ลงจากดาวดึงส์ที่ท่านไปโปรดพุทธมารดา ที่วันนี้เข้าตักบาตรเทโวกัน ต้อนรับพระพุทธองค์มาโปรดสัตว์ที่โลกมนุษย์ ทั้งยังจะมีข่าวดี ย่าขอขอบคุณ ลูกศิษย์ทุกคนที่ไปร่วมกัน ตัดลูกนิมิตลูกใหญ่ลูกเอกของย่านะคะ ที่อยู่กลางโบสถ์โดยดร.สุเมธตันติเวชกุลท่านเมตตา มาเป็นประธานเป็นมงคลให้กับเรา พวกเราก็ยินดี ความจริงแล้วย่าคิดว่าพอดีตรงกับวันพฤหัสนะคะ คนคงจะต้องทำงานกันก็ไม่คิดว่าลูกศิษย์ก็ไปกันมากมายทีเดียว ตัดลูกเอกเนี่ยสำคัญค่ะ แล้วก็ย่าจะต้องปรับปรุงที่หน้าแท่น ชุกชีต้องให้ช่างไปดูใหม่ แล้วก็ปรับปรุงให้ สวยขึ้น เหมาะกับในโบสถ์อันนี้ ทุกอย่างพร้อมบริบูรณ์ ย่าส่งข่าววันนี้อยากจะให้ทุกคนยกมือท่วม ศีรษะระลึกถึงบุญกุศลทั้งหลายที่ลูกศิษย์ของย่าได้ร่วมมือร่วมใจกัน ช่วยกันสร้างวัด ที่มีอายุถึง300กว่าปี ถ้าทราบประวัติศาสตร์นะคะย่าก็เขียนลงในหนังสือ ถ้าพวกหนูได้อ่าน พวกหนูก็จะปิติยินดีว่าวัดเก่าโบราณ นะคะ สร้างก่อนอยุธยาแตก นะคะ และสมเด็จ พระเจ้าตากสิน ท่านได้ สู้รบกับพม่าตรงนี้วัดนี้ แล้วก็ชนะได้ปัก กองทัพปักหลัก รวบรวมไพร่พล นะคะมาไปจนถึงระยองไปจนถึงจันทบุรี แล้วกลับมากู้ชาติไทย ให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขจนทุกวันนี้ ค่ะย่าปิติมากทีเดียวว่า บุญกุศล นะคะ ทอดมาให้พวกเราได้ทำกุศลอันยิ่งใหญ่ วัดสมบูรณ์บริบูรณ์ครบบริบูรณ์แล้ว นะคะ โดยที่หลวงพ่อ ท่านพระครูสุทธิธรรมสมาจารย์ ความจริงแล้วท่านก็ไม่เคยเอ่ยปากที่จะขอให้ย่าสร้างอะไรต่ออะไร แต่เป็นเรื่องของพวกเรา พวกเรามีหน้าที่ที่จะต้องคอยดูบำรุงรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นเรื่องของศาสนาของศาสนาพุทธเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนค่ะ ที่ต้องเอาดูแลเอาใจใส่ รอบบ้านรอบวัด เราอยู่ใกล้วัดไหนก็ต้องไปดูแลว่าเขาขาดเหลืออะไร ไม่ต้องให้พระท่านออกมา ขอหรือ มา ชักชวนให้มีจิตเมตตาที่อยากจะทำกุศล แม้เล็กๆน้อยๆก็ต้องภูมิใจว่าเกิดมาชาตินี้ใครจะเชื่อ พวกเราสามารถสร้างวัดช่วยวัดที่เก่าแก่300กว่าปี ซึ่งตอนนั้นเป็นสำนักสงฆ์ไม่แน่ว่าวันหนึ่งเขาคงจะตัดทิ้งออกมา กลายมาเป็นวัดที่สมบูรณ์ และที่ย่าดีใจมากค่ะ นะคะ ท่านพระครู ท่านมุ่งมั่นในเรื่องการเผยแผ่ พุทธศาสนาในเรื่องของพระอภิธรรม ได้สอนลูกศิษย์ ที่สนใจในธรรมะ พระอภิธรรมเป็นคำตรัส ตรงจากพระพุทธองค์นะคะ ถ้าเราได้ฟังพระเสียงสวดมนต์ครั้งใด เท่ากับเราได้ฟังเสียงพระพุทธองค์เมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้ว ท่านสวดมนต์ทุกวันค่ะ ชักชวนชาวบ้านแถบนั้น นะคะ พอ 6 โมง 7 ทุ่มหนึ่งนี่ ในโบสถ์ก็ได้สวดมนต์กัน ท่านสวดทุกวันเลยค่ะ นะคะ ท่านขยันสวดมนต์ แล้วก็รู้สึกว่าชาวบ้านแถบนั้น ดีขึ้น สะอาดตาขึ้นเข้าไปแล้วเปลี่ยนแปลงมากมาย นั่นก็บอกข่าวอยากให้ทุกคนได้โมทนา และนึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำนะคะ ของย่าก็คิดว่า ถ้าโควิด เบาบางลงไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค ได้ประกาศไปว่าวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ล่ะค่ะ ที่ย่าจะไปสอน2หลักสูตร 2หลักสูตรนะคะ คือ ตอนกลางวันตอนเช้าก็เป็นหน้าที่ของท่านพระครูหลวงพ่อ ท่านจะมาพูดถึงเรื่องสมถะกับวิปัสสนาแตกต่างกันอย่างไร การที่จะพ้นทุกข์ไปสู่ความดับทุกข์โดยสิ้นเชิงนั้นคืออะไร นะคะ มันน่าสนใจ เป็นเรื่องตอนเช้าตอนบ่ายก็เป็นหน้าที่ของย่า ที่จะสอนประมาณสักเกือบ2ชั่วโมงในการปฏิบัติในการฝึก วิปัสสนา นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วจากนั้น หยุดให้ย่าหยุดพักสัก ชั่วครู่ 4 โมงเย็น จนถึง 6 โมงเย็น ย่าก็จะสอน เรื่องของกายทิพย์ ซึ่งเวลานี้ทุกคนรู้คุณค่าแล้ว ว่าการมาฝึก เรื่องราวที่เรามาเรียนเรื่องของกายทิพย์นั้น มีประโยชน์อย่างไร นะคะ ลูกศิษย์ย่า ร้อยละเกือบ90นะคะ ที่เรียนจากย่ามา 26 ปีก็ร่วมแสนคน มายังมาเยี่ยมย่าอยู่เย็นเป็นสุข บางคนมากราบบอกตลอดเวลาที่ผมเรียนผมไม่เคยทิ้งเลย และผมก็ไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาล ก็อยู่เย็นเป็นสุขมาตลอด ไม่เคยทิ้งทอดทิ้งนั้นย่าก็ยังมีกำลังใจ ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไร วันนั้น ค่ะ เราจะได้ไปอยู่ที่วัด ได้บำเพ็ญบุญกัน นะคะแต่ไม่รับคนนอกนะคะที่จะมาเช้าเย็นกลับ เพราะเราไม่มีเวลา ที่จะพักเลยตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็น ตลอดทั้งวัน ค่ะเพราะนั้น เราก็จะรับแต่ว่า ไปค้างกันที่วัด ก็เคร่งครัดหน่อย นะคะก็ขอเชิญชวน ว่าพอมีสมควรย่าก็จะสอนให้ต่อแล้วก็ผู้ใดต้องการที่จะทบทวน ก็ไปฟังได้นะคะ อาหารการกินสมบูรณ์ มีผู้คนช่วยเหลือกันนะคะเรา มีอาหารให้พร้อมมีที่ให้อยู่ตามพอสมควรค่ะ ก็ขอเชิญชวนสุดท้ายนี้ย่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก นะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษา ทุกอย่างได้ราบรื่นมาจนกระทั่งพวกเราได้ทำมหากุศลสำเร็จ ในเดี๋ยวนี้แล้ว ขอให้ท่านโปรดประทานพร ให้ ตัวย่าลูก ครอบครัว รวมทั้งพวกลูกศิษย์ของย่าทุกคนพร้อมทั้งบุตรหลานเหลนครอบครัวทุกคนนะคะ ประเทศไทยด้วย ประชาชนคนไทยด้วย จงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากโจรภัยราชภัยอัคคีภัยอุบัติภัย อุทกภัย ภัยทั้งหมดทั้งหลายอย่าได้มาแผ่วพานขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละวันนี้เป็นวันดีขอให้พรย่าที่ให้กับลูกศิษย์นั้นจงศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ